กดแชร์เร็วๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป
อีหยังอะนะอีหยัง
กดไลค์
พอเลาะตลาดพระประแดงพี่น้อง
เอาอะไรจ้าดูก่อนได้นะพี่นะ ถามได้จ้า
ถุงจักบาท50 บาทเหรอ ใช่ละเอาติละ5 บาท ลงทุน5 บาท ตัดขาดความฮักสองเฮา เอาสองอันนี้ ฮะไม่ถูกให้แล้วใส่ถุง ซื้อกระถิน กระถินกระถิน ตำลึงเอาไปทำอะไร ฮะกล้วย กล้วยตานี โอ้พี่น้อง ตำลึง ผักขะถุงจักบาท เอาไปแล้ว เมื่อนะเธอ เมื่อทางไหน เอาทางเก่าเหรอ
ที่ขึ้นท่ารถก่อนที่ขึ้นคิวรถทางนั้นท่าน้ำ
นี่ขึ้นได้ไหมจ๊ะ
คิวรถมันอยู่ทาง
ขึ้นใช่ก็ขึ้น
นะเหยียบ
มาหันเก่ามัน อันนี้กำจักบาท อันนี้กำกี่บาทคะ ชะอมกำกี่บาท อันเดียวก็พอแล้วมั้งเธอ เท่าไหร่คะพี่ กำละ25พี่น้องตอนนี้ก็ย่างมาหอดท่าน้ำพระประแดงแล้วเด้อจ้าพี่น้องชาวพรเอาบอกพี่น้องนี่เจ้าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหยัง
พาไปเบิ่งน้ำนะพี่น้องเนาะ
ไปกันเลย
ไปเลยกันเลย
ไปเลยกันเลยเอาไปเบิ่งกันเลย
ตามสะพรมาเลยจ้า
มาหอดแล้วพี่น้อง
เอาไว้ทำมาสินะเป็นยังไง อ้าวพี่กะว่าเด็กคือเก่า เอาต้องก็ถ่ายก่อนก็มาค่ะ มาทั้งที
ท่าน้ำพระประแดงพี่น้อง วันลอยกระทงพี่น้อง
สะพานภูมิพล นี่พี่น้องอันนี้คือท่าน้ำพระประแดงเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้นาทีตี 2แล้วล่ะพี่น้อง หาก็กินข้าวแล้วก็สิพาพี่น้องมาเลาะอยู่ ท่าน้ำพระประแดงเนาะพี่น้องเนาะนี่ ยามดึกก็ยังมีคนลอยอยู่พี่น้อง ไปที่มีเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งพร้อมกันเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยหน่อยเด้อจ้า
ถ้าเกิดว่ากระทงเราคว่ำคือเราเลิกกัน
นี่พี่น้อง งามหลายงามหลาย พามาเลาะมื้อนี้สาวน้อยพามาเลาะ โอ้ มันคือโยกเยกโยกเยก
โยกแล้วเพราะว่าอันนี้มันเป็นอันนั้นซื่อๆมันลงมาแคมน้ำเลยเด้อนี่มันลงมาในน้ำเลยเด้อนี่ บ่มีเวียก
บ่มีเวียก มาเลาะพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะ สอง โอ้ยพี่น้องงามหลาย
ไปทางมันยม
ไปไส
มาเตี่ยลบเฟรมก่อนเตี่ย
อะไร
เต็มที่ไปเลยพัน ตอนนี้มันดึกแล้วนะ ตีเท่าไหร่นะ ว้าตี 3:30เลยพี่น้องน้ำยังทันอาบ พี่น้องเอ้ยตอนนี้ตี 3:30แล้วน้ำยังบ่ทันได้อาบพี่น้อง เลิกงานกับเที่ยงคืนเนาะพี่น้องเลิกงานเที่ยงคืนก็พากันมากินข้าว กินเฝอเนาะพี่น้องกินเฝอก็ซึ่ง เจ้านายสาวหน่อยก็มานำเนาะพี่น้องเนาะมาเจอกันอยู่อันวัดแล้วก็มาเจอกันอยู่ตลาดพระประแดงบ่อนกินเฝอเนาะพี่น้องแล้วเพิ่นก็เป็นคนเลี้ยง หมดทุกคนเลยที่มานำกันนี่ เพิ่นก็เป็นคนเลี้ยงเนาะก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กินแล้วแล้วก็พากันไปกินต้มเลือดหมูอีกพี่น้อง จะมันกินหลาย กินต้มเลือดหมูแล้วแล้วก็ย่างมาทานน้ำพระประแดงพี่น้อง ย่างพาพี่น้องมาเลาะ มาเบิ่งบรรยากาศวันลอยกระทงเนาะพี่น้องเนาะ ว่าคนหลายซำใดแต่ว่าตอนแบบ แต่ก็ยังมีเนาะพี่น้องเนาะขนาดตี 2ตี 3ก็ยังมีคนอยู่พี่น้อง แต่ก็บ่หลายเนาะพี่น้องก็ดีแหละมันจังบ่ญาติกันเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวหน่อยนะเด้อจ้ากดติดตามช่อง YouTube สาวน้อยพาเฮ็ดพากิน Channel นะเด้อพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เขาเฮ็ดหยังกันในพี่น้องเบิ่งไหม โอ้ยจะแม่นแต่ตากล้อง ตาขี้ตาดากอหยังนี่
อ๋อฟังนี่ได้แสงนี่นะ
ผลโอ้เฮือ พี่น้องเฮือใหญ่ เฮือใหญ่ตัวนั้นน่ะ เฮือบรรทุกของ เรือบรรทุกสินค้านะทุกคน นี่พี่น้องขนาดตี 3ตี 4คนก็ยังมีมาเรื่อยๆพี่น้อง อ้าวพี่น้องเอ้ยสิได้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดึกเลยพี่น้องสิกลับมานอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องหน้า
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายเร็ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เร็วๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป
อีหยังอะนะอีหยัง
กดไลค์